สวัสดีครับ พวกเราตอนนี้ก็ปล่อยกันเสร็จหมดแล้วเนาะ ก็เก็บถุงเก็บ หนังยาง มา พวกที่เหลือบนฝั่งก็ ปล่อยกันเสร็จหมดแล้ว
ตรงนี้น้ำลึกนะตรงนี้
ตรงนี้ครับ กี่เมตรได้ครับ โอ้ โอ้ บรรยากาศดีนะครับเกาะยอ นี่เป็นกระชังที่เขาใช้เลี้ยงปลา เรียบร้อย